ปลาไหม เฮ้ยผมปั่นหัวแป๊บนึงนะ
ไปไหนดีวะ ไอ้แจ็คมันจะไปหาสาวอะแป๊บนึงนะ
สาวอยู่ไหนเพื่อนแจ็คเย่คนหล่อ
เอาจอดทำไมเนี่ยรถพังเหรอ
พังเฮียอะไรหาที่ไปอยู่
โหจักรจีจัดอะผมปั่นหัวอยู่กันอะ
แต่ว่าอันเนี้ยเพื่อนปัจแจอะปัจแจแม่งตีสิบเอ็ดทีตายโคตรแรงเลยปัจแจ
เอาดีเพื่อน
ใช่ไม้ประมาณยี่สิบทีเพื่อนไม้ไม้บวกศูนย์นะ
เดี๋ยวโทรให้หม่าม้าผมขึ้นให้แป๊บนึงนะ อ๋อไม่รับสายเลยเหรอคืออะไร
ม้านายชื่ออะไร
น้องชายผมชื่อจีจี้
เอาดี
ฮัลโหลหม่าม้าอยากได้ประแจขึ้นให้หน่อย อยากได้ประแจขึ้นให้หน่อยแจประแจขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยได้ไหมนะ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 จะขึ้นประแจละ ยืมก่อนได้ไหมยืมก่อนเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวผ่อนจ่าย เอาเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวผ่อน เอาผมขอผ่อนอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมคืน
ผมขับรถโคตรโหดอะเจ๊เพื่อนจริง
จริงเพื่อน
อาทิตย์หนึ่งก่อนอาทิตย์หนึ่ง
ชิวอะโคตรชิว
นายเบรกมือโคตรโหด เมื่อไหร่ตายกีฬามาวะเชี่ยอยาก้เล่น
ไม่รู เร็วนะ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 
กล่องกู
อยู่ไหน อ๋อผมไม่บิดผมไม่บิด แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ปางไหนคือแก๊งผมไม่มีใครบิดอ่ะ ใช่
ไปที่ตกปลาก่อนได้ปะเฮีย
ได้ครับเพื่อน
มุซาฟารอยชบรอยช รอยัลออนสโนอ่ะเย่รอยัลอ่ะรอยัลอ่ะรอยัลคณินอ่ะ พี่รู้จักรอยัลคณินไหมเฮ้ยจะชนจะชนจะชน
คามาโชปะคำเมื่อกี้
ถ้าแม่งชนเรานะบอกให้คือโดนอ่ะ โดนผมอ่ะ
มากับใครมากับจิโกะใช่ปะ
จิโกโรแมน
พี่อยู่ไหนอะพี่
จิโกโรแมนอะจิโกโรแมนอะเย่
อ๋อ พี่อยากได้ประแจสีแดงนะนะนะขอหน่อยนะ เอาซื้อหน่อยขอซื้อต่อหน่อย เอาเดี๋ยวผมผ่อนให้นะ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  นะนะนะผมผ่อน ผ่อนประแจ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวใครขับรถสวนเรามึงตะโกนเลยนะตะโกนใส่มันเฮ้ยเฮียเจ็ดเฮีย
ได้
ได้เพื่อน
มีเดี๋ยวผมไปฟาร์มมาขอผ่อนก่อนจะเอาวันนี้จะไปเล่น AirDrop นะนะ เพื่อนผมมีกันหมดละ มีทุกคนอ่ะมีทุกคนอ่ะพี่เร็วนะ อ่าเร็วขอหน่อยโอ้พี่ผมไม่ได้ละ บ๊ายบายเจอกัน
แป๊บนึงนะ
อะไรอะไรวะ
ไม่เจอกูละพวกเนี้ยไอ้กากกูหนี
เป็นไรรั่ว
เออ
กูไม่มีอาวุธเล่น
เฮ้ย
ตกใจดีตกใจดีเออตกใจ
หูตั้งอ่ะหูตั้งอ่ะหูตั้งอ่ะ
ถ้ามันขับกลับมากูไม่เกี่ยวอ่ะ กูวิ่งหนีอ่ะแม่อ่ะกูวิ่งหนีอ่ะเอ้ยแต่กูเป็นมวยถ้ามันไม่มีอาวุธอ่ะกูเป็นมวยอยู่
กลัวเหี้ยอะไร มากูมึงกลัวอะไรมึงก็เดินเกาะมึงก็เกาะชายเสื้อกูดิน้องเออ
ได้ครับ
กลัว
ผมเกาะชายเสื้อนายเคยปะ
กูทืบคอพับเลยเพื่อนถ้าถ้ามันเลี้ยวกลับมา
คือต่อย คือต่อยโหดหมดอ่ะยกเว้นแจ็ค
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยนี่มึงหมิ่นเพื่อนกูเหรอ
อ๋อเราเล่นเพื่อน เฮ้ยคอปเตอร์คอปเตอร์เยสเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เยสตึงอ่ะเยสหมอตึงอ่ะเย
โหลน้อง ทำอะไรน้องชาย เย
ส
้ อยู่ไหน ไม่เป็นไร
เขาห้ามถ่ายรูปหมอ
ไม่เป็นไรครับ
ผมอ่านกฎมา
แจ้งมาก็ดีแล้วน้อง พี่กำลังไป
ให้ผมพัฒนา
ไปที่ฟาร์มครับน้องชายแต่ว่าเองมาด้วยนะโอเคปะ
อย่าบอกรักให้ดูได้ยินอย่าเพิ่งบอกไม่จริงเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
จำน้ำตาไหม
มินเพื่อนผมว่านะ ลืมแล้วอ่ะ หิวอ่ะ
แล้วพูดอะไรนะทำไมดิ
หิวข้าวครับเพื่อน
เออดีละ
ทำไมมึงต้อง พูดที่อะไรโง่ๆมาไว้ดับ
ไอ้ดาทำดีๆดิห่วย
ไอ้ไอ้โง่
อิ่ม
ไอเด็กไม่เต็มบาทเต็มใบ
อิ่ม อิ่มจัง ตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบ แจ็ค แจ็คเพื่อน เราจะไปฟาร์ม
ว่า
แคมป์ไฟอ่ะแคมป์ไฟอ่ะเย้ แคมป์ไฟอ่ะ let's go let's go let it go let it go
เอาเดียวเดียวเดียวเอาเดียวเดียวเดียว
เฮ้ย
<laughs> หลุดเลยกู
เออภาพอ่ะไอ้เหี้ยปั่นอ่ะฮาจัดอ่ะ หวย ถ้า
Let it go let it go ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เธอต้องเป็นกังวลและเพียงแค่ปล่อยไป
ถ้ามันเลี้ยวมาถ้ามันเลี้ยวมาเนี่ยกลัวกลัวปืนยิงขาไอ้เหี้ยไอ้ควย
เอาดีเพื่อน
เออ
ยิงขาขาดอ่ะเพื่อน
เอ๊ะก๊อกสิบเจ็ดดามดาวของแม็กมันเงาไปอ่ะของเจ
เย็ดเย็ด
เฮ้
สมันเงาเกินอ่ะ เพื่อน มีสาวไหมตรงเนี้ย
คนมันต้มทำอยู่ปะ
ไม่รู้วะต้องดู
ใช่ เฮ้ยมันเฮ้ยมันเยอะอยู่เนี่ยมันต้มกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้งานงานมันเขาตกปลาหมดหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
ใช่เพื่อนเขาโยกตกปลาหมดแล้วใช่ตอนแรกโคตรเยอะ
จ้ะ
ก็ผมอ่ะ
เลยเพื่อน
ผมมาบอกว่าให้ไปตกปลากัน
เดี๋ยวค่อยตกไงน้องเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาหาปลากันในสัตว์นะจ๊ะ
พี่ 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 อยากบอกว่ารักนะครับรักมากที่สุดเลย พี่ ทำอะไรอยู่เนี่ย เขาไม่พูดกับผมอ่ะเพื่อนเขาไม่พูดกับผมเลย พี่ผมขอตังค์ครึ่งหนึ่งได้ไหม ผมขอมาเฝ้าพี่อ่ะแต่ว่าพอพี่ให้ตังค์ผมด้วยได้ไหม
อะไรพี่พี่เพื่อนหนูรวยพี่
พี่ ขอตังค์หน่อยนะ
นะเอา
พี่ขอตังค์หน่อย พี่ พี่
อุ้ยโทษครับ
เลขอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าต่อยกัน เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นไอ้นี่แจ็ค แจ็ค
ว่า
แจ็คเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมอย่าต่อยกันเพื่อนเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมนะ
กิจกรรมจันโลงใช่ไหมเพื่อน
นี่คือพรรคเขียวฉันดอเดียวเป็นรัฐมนตรี พอรับฉันไม่มี ปฏิวัติสร้างรอยยิ้มให้พี่น้อง พี่ผมน่ารักไหม
โอ้ยเอายาอ่อนเลยตอนนั้นไอ้เหี้ย
นี่เป็นไงเป็นไง พี่ พี่
โอ้ย
พี่
พี่ว่าไงพี่
คนนี้ไม่อยู่เหรอ
พี่เขาไม่กล้าพูดอ่ะ
เอาพี่ตอบผมหน่อยนะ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 พี่ พี่ถ่ายลงทวิตกันเร็ว พี่ พี่ถ่ายลงทวิตให้หน่อย พี่ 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 เอ้าพี่ พี่หัวชมพูเขาไปไหนอ่ะ
เขาไม่รู้อ่ะพี่
พี่เขาไม่อยู่เหรอ
พี่หัวชมพูเขาไปไหน
ไม่รู้พี่แต่เขาไม่กล้าพูดอ่ะ
หัวชมพูมึงคุยอยู่
เอ้าเขาไม่อยู่เนี่ยเขาไม่ตอบ
หัวชมพูอ่ะมึงคุยอยู่หัวดำอ่ะไม่อยู่
เอ้าพี่เขาไม่ตอบผมเนี่ยเอ้า
คุย มึงไหวปะวะไอ้เหี้ย
ผมเสียใจละ
มึงไหวปะวะ เอ้า มึงไหวปะวะ
พี่ พี่
ไอ้ดาเพื่อนมึงไหวปะวะ อะ
คนนี้เขายืนเดี๋ยวทำอะไรเฮ้ยบอกว่าอย่าไอ้โง่เดี๋ยวกูต้องไปรีเลือดอีกไอ้กรวก ไม่เต็มเอ้ยไอ้สมาธิสั้นเอ้ย มึงสมาธิสั้นเหรอ ฮะ ฮะ กูชกมึงหรอก เอ็นเพื่อนแจ็คเอ็นเพื่อนแจ็คมันห้าเลยนะเว้ย damage มันห้านะเว้ยถีบอะ damage มันสามหมัดเลยนะเว้ย
เย่เขารู้อ่ะ แกรู้หมดเลยอ่ะ
จริงเพื่อน รู้เพื่อน
เขาเมื่อวะงานเนี่ยเพื่อนดับ
เออไปเถอะมินเพื่อนไปเถอะเพื่อนคือไม่มีใครต้องการเราละ
ไม่ได้เบื่อหรอกตกปลามันดีหรือเปล่า
อืม
คือมันไม่มีใครต้องการเราอะเพื่อน มิน ป่ะเพื่อน ไม่มีใครเอาต้องการเราเลย
อะไรวะ
เขาไม่มีใครอยู่เลยคือตกปลามัน คือตกปลา
มันปังเพื่อน
อ๋อ
คือตกปลา
มันปังไงโง่
ตอนเนี้ยเบ็ดมันไม่แตกอะเพื่อนมันแตกยากกว่าเดิมอะคือคนเลยตกเยอะเพื่อนมันแบบว่า
ใช่เหรอ
มันไม่ง่วงเท่านี้ด้วยอะเพื่อนไม่ต้องมารอใส่อะมันได้กดได้อะไรตลอดอะ คือคนเยอะจัดอะตกปลาเพื่อน
เอาดี
จริงเพื่อนถ้าไม่งั้นคนมาฟาร์มนี่เต็มแล้วเพื่อนมันฟาร์มแค่กด สามห้านาทีกดทีหนึ่งห้านาทีกดทีหนึ่งอะ มันชิลจัดอะ
ไม่งั้นคนทำกันลืมลืมลืมเนี่ย
แต่ว่ามันไม่มีใครคุยด้วยอะ มันไม่มีใครคุยด้วยเพื่อนงานมันเหม่ออะ